สวัสดีครับ พบกับ Hardcore Miner NFT กันอีกแล้วนะครับ ก็ EP นี้ก็ยังอยู่กับ RollerCoin นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่ามันมี กิจกรรมนะครับ เป็นSale and Popular เป็นกล่องนะครับ ที่จะขายเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับเหลือ6วันแล้ว ตอนนี้กล่องใหญ่สุดเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ เหลือแค่กล่องขนาดกลางกับกล่องเล็กนะครับ เป็น 2 ตัวนี้ ทีนี้กล่อง ขนาดกลางก็ 28 RLT เนาะ ขนาดเล็กก็ 11 RLT ผมมองว่า 11 RLT ได้ 13,000 GH หรือ 13 TH เนี่ย ก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ที่เพราะว่ามันหาเครื่องที่ราคาประมาณ 10 เนี่ย RLT แล้วได้ขนาดไม่ได้เนี่ย อย่างนี้ 12 RLT นะครับ ได้แค่ 6,000 เอง นี่ขนาด 15 บางเครื่องได้แค่ 6,500 แต่อันนี้เนี่ย 11 ได้ตั้งมือตั้ง 13 นะครับ คือได้เยอะกว่าเกือบ 2 เท่านะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเนี่ยเครื่อง 12 กับเครื่อง 9 เห็นไหมเครื่อง 9 ได้แค่ 4,000 เอง เครื่อง 12 เนี่ยได้ 6,000 นะครับ แต่เครื่องนี้ได้เนี่ยครับ ได้ 13,000 เลยเนาะ ได้เยอะนะครับ ถ้าใคร เป็นสายฟรีเล่นอยู่แล้วอยากจะเติมก็ผมมองว่าน่าจะเติมได้นะครับ ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับเครื่องนี้ 13 GH ค่อนข้างคุ้ม หรือถ้าใครไม่เติมเนี่ย ใครที่สะสม RLT มาแล้วใกล้ได้ประมาณ 11 12 อะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อได้นะครับ ผมว่าคุ้มกับซื้อเครื่องเลยนะครับ เพราะว่ามันมาแค่แบบ เป็นช่วงกิจกรรมเนาะเลย6วันเดี๋ยวก็จะหมดแล้ว ขายกันหมดแล้วเนาะ รู้สึกว่าเครื่องเล็กจะขายออก ไปประมาณ 700 กว่าเครื่องแล้ว เหลืออีกประมาณ1,000เครื่อง ส่วนเครื่องไทแซเนี่ยใกล้หมดแล้วเหมือนกัน จริงๆ เครื่องที่คุ้มสุดน่าจะเป็นเครื่องใหญ่นะครับ ผมก็มาไม่ทันเหมือนกัน แต่ผมคงไม่ซื้อมันแพงครับ ส่วนเครื่องนี้ถ้าคิดเป็นเงินน่าจะอยู่ประมาณ600ถึง700 บาทประมาณนั้น แต่ว่า ผมก็ยังมองว่ามันเยอะไป แต่ถ้าสัก300กว่าบาท ถ้าสมมติว่าใครเล่นเกมนี้แล้วชอบอยู่แล้วก็น่าลงทุนแบบเล่นๆนะครับ แต่วันที่บอกนะครับ การลงทุนเป็นเรื่อง ส่วนตัวนะครับ ความเสี่ยงอะไรแบบนี้ ผมก็มองเหมือนการเติมเกมปกติเหมือนเติม ROV นู่นนี่นั่น300กว่าบาทก็รับได้อยู่ เป็นช่วงนี้ผมเล่นก็ เหมือนก็พยายามดูการเติบโตของเนี่ยของเกมอะเนาะมันก็สนุกดีนะครับ ถือว่าเหมือน เรา เขาเรียกว่าเหมือนเติมเกมทั่วๆไปอะเหมือนเติมซื้อตัวละครอะไรเงี้ย อันนี้ก็300กว่าบาทถือว่ารับได้ ผมก็ซื้อมาแล้วเนาะเนี่ย ชุบ อยู่นี่นะครับ เครื่องนี้นะครับ นี่13,000เห็นไหม รู้สึกว่าจะได้ไอ้โบนัส ค่อนข้างจะ เกือบเกือบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยว คิดว่าถ้ายังไม่หมดซะก่อนก็ อาจจะจัดอีกแต่ว่า ตอนนี้ loot box ตัว คริสต์มาสนี่เหลือแค่ 4,000 กว่าอันละ เดี๋ยวผมน่าจะ จัด ตัวนี้ก่อนถ้าถึง 10 เนาะเดี๋ยวคิดว่าคง อีกไม่กี่วัน ช่วงนี้มัน ยังอยู่ในสัปดาห์ที่เป็น RLT คูณ2เนาะเป็นรางวัล block reward ยังเป็น 60 อยู่ปกติจะเป็น 30 นะครับ ถึงแม้ว่าคนขุดจะเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะขุด RLT กัน แต่ว่า รางวัลก็ยังได้เยอะกว่าตอน 30 เนาะผมคำนวณดูแล้ว ฉะนั้นก็ยังคุ้มที่จะขุดนะครับ ตัวนี้อยู่เนาะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวอื่น ถ้าใครสงสัยว่าวิธีการเปลี่ยนไอ้พวกนี้ทำยังไงก็กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปแบ่งเปอร์เซ็นต์ของการขุดได้ หลังจากที่ save change แล้วเนี่ยแล้วเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะต้องรอ 12 ชั่วโมงถึงจะเปลี่ยนได้อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่สงสัย ส่วนใครคิดว่าอยากจะลองเติมเงินเล่นๆแบบเนี่ยครับซื้อไอตัวเครื่องเนี่ยเนาะตัวเครื่องเนี้ย นะครับ ก็ ไปดูใน EP ที่ผมทำเกี่ยวกับการเติมตังค์แล้วก็ซื้อของได้นะครับ เป็น EP ก่อนหน้าสัก EP 2 EP ได้ก็เดี๋ยวลองไปดูชื่อตอนดูนะครับในช่องของผมนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ นะครับ อันนี้กำลังผมก็อยู่ประมาณ 800 กว่าเนาะ ก็ ตอนนี้ก็เล่นมา เนี่ย เข้าสัปดาห์ที่ 5 แล้วเนาะก็มีเครื่องขุดอยู่ 139 TH เป็นกำลังจากเกมมา 688 คิดว่าผมจะเล่นปกติเนี่ยจะอยู่ให้ตรงนี้จะอยู่ประมาณ 700 เนาะ วันนึงเนี่ยผมจะเล่นอยู่เฉลี่ยประมาณ 120 ถึง 140 เกมนะครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้ผมจะไม่เล่นมากกว่านี้เนาะเพราะว่าพอเป็นถ้าเล่นมากนะครับพออีก 7 วันเนี่ย พอกำลังขุดเกมที่เราเล่นวันนี้มันลดลงอ่ะมันก็จะลดอวบเยอะฉะนั้นมันก็จะรู้สึกว่าต้องมาเล่นตีกลับฉะนั้นผมจะตั้งไว้ว่าผมจะเล่นแค่120ถึง140นะครับก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆมันจะได้ไม่เหนื่อยไม่หนัก นะครับ ก็ประมาณนี้ นะ โอเคช่วงนี้ราคาบิตคอยน์ค่อนข้าง ลงเนาะ นี่ผมพูดไปเนาะแบบว่าอนาคตผมก็มองว่ายังไงยังไงมันก็ยังเป็นอะไรที่สถานการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ มันก็เด้งกลับมาแต่ผมมองว่า ในอนาคตน่าจะยังมีโอกาสเพราะว่าคนที่ถือเงินก็ยังเยอะหนุนนะมันก็เป็นระบบเศรษฐศาสตร์ระบบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ